เราไม่แพ้กันเลยอ่ะ นี่กระโดดลงมาจากรถเลยนะ
เออ นี่
เอียงนิดนึงค่ะเอียงยังไม่พอลูก เอียงไป ไป
โอ้ย โอ้ย
กลับบ้านดีๆนะ
พรุ่งนี้เช้า
ไปคืนนี้เลยไม่นอน อย่าไปนอนรอแล้ว
พี่ฟ้าว่าหนูจะไป
ไม่นอน
ว่าหนูจะไปนอน
จะไปนอนรอแล้ว
ใช่
ใช่แล้ว
เพื่อพ่อเราทำได้เพื่อพ่อเราทำได้
สนามบินต้องเป็นของเรา
พ่อพ่อซื้อสนามบินให้เลย
อย่าซื้อแล้ว
เออ
ขอบคุณนะทุกคนขอบคุณจริงค่ะขอบคุณที่มาส่งเก่งมาก อิงฟ้าเก่งมากเลย รักอิงฟ้ารักมากนะ รักมากเลย
รักพี่ฟ้า
พรุ่งนี้เช้าเจอกันนะ
เสียงหนูยังมีอีกเยอะพี่ฟ้า
ไปกินข้าวกันหรือยัง
กินแล้ว เดี๋ยวเจอกันสนามบินนะพี่ฟ้า
เจอกันตอนเช้า
หกโมงไม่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 
หกโมงเช้า
หกโมงเช้าสว่างแล้วเดี๋ยวเจอกันนะ พี่ฟ้าเป็นกำลังใจให้นะคะ
ไปเลยค่ะพี่ฟ้าหน่อยนะพี่ฟ้าหายใจไม่ออกพี่ฟ้าตัวเล็ก ก็ดีขึ้นมานิดนึงขอหมอออกก่อน แล้วก็กลับไปดูแลตัวเอง มันอยู่ใกล้หัวใจผมเยอะ หัวใจก็อยู่แค่นี้ ป้าหนูป่วยจะตายแล้ว ขยับเลยนะ แบกพาพี่ฟ้าหน่อยค่ะพี่ฟ้าหายใจไม่ออกแล้ว
พี่ฟ้าเก่งที่สุดในโลกเลย
เก่งจริง
พี่ฟ้ารักนะ
พี่ฟ้าหนูรักพี่ฟ้านะ หนูรักพี่ฟ้าที่สุดในสามโลกเลย พี่ฟ้าหนูรักพี่ฟ้านะ
กลับบ้านดีๆนะ
กลับบ้านดีๆนะเดินทางปลอดภัยนะ แล้วเมื่อกี้ที่พูดไป
แค่นี้ ไปได้ โอ้โหนี่ก่อนนะคะ เชียงใหม่ก็ไปมาแล้วขอนแก่นก็ไปมาแล้ว อย่าไปนอนแค่สุวรรณภูมิมันจะมีอะไร เออ มันไม่สนใจเราไม่นอนแล้วไปสนามบินเลยเพื่อเธอเราทำได้ แต่ละคน
พี่ฟ้าหนูรักนะ
เพื่อพี่ฟ้าเราทำได้ เออเพื่อเธอเราทำได้นะรู้ปะ อย่าไปยอมได้เนี่ยจริงๆเลยออกมาจะเจ็บ อย่าไปยอมอย่าไปยอม
รักพี่ฟ้านะ อะไรนะพี่ฟ้า สองสาม